ตกลงนี่มาหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พี่ผมพาเข้ามาตรวจสอบแต่พี่ไม่ทำไง
ไม่ทำได้ไงเนี่ยผมจะไปแล้วนะ
ก็ทำไมไม่ไป
ก็ไปสิ
ก็ไปสิ
เออ นี่นะจ้องจะหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวเลย
ไป มา
มันอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่มีรายละเอียดผมจะทำงานได้ยังไงล่ะ ถูกไหมถูกไหม ร้องให้มันถูกนะให้มันสุดๆนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วง สวัสดีครับ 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 พี่หน้าร้านแรกครับ
เอาอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวมันมา
ร้านแรกครับ ไปร้านสองแยกไปร้านสอง พี่ครับพาเชิญร้านสองครับ ช่วยแบ่งกำลังหน่อยครับ รบกวนช่วยแบ่งกำลังหน่อยครับ
ปัญหาอยู่ไหนแล้ว
แบตก็จะหมดนะครับแบตหมดก็ไม่รู้จะถึงไหนกันนะครับ ก็ตรงนี้มีต่อ ผู้ต้องสงสัยสองรายนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านคนลาวนะครับ คนลาว2คนนะครับ ตรงนี้ ครับ ได้ครับ
ในร้านอยู่ไกลไหม
เนี่ย ติดกันครับ
ไปดูมีร้านใกล้ๆกันไปร้านไหน
ไป นำเลย พาสปอร์ตดูใบ อนุญาตทำงานขายของหน้าร้าน ได้ครับพี่ครับเชิญไปร้านหนึ่งครับแบ่งกำลังไว้นะครับ
ไปดูร้าน
เอาร้านน้ำพริกหรือว่าร้าน
ร้านน้ำพริกก็ได้
เอาน้ำพริกก็จะถึงก่อน
ฮะ
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ที่ไลน์แมนเนี่ย
อะไร
นี่
ปลาทูไทยนะ ปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาทูไข่ ของข้าวเผ็ด
อันนี้ก็เป็นคนลาวนะครับอีก2คน
ข้าวเหนียวหมดจ้า
นายจ้างไม่อยู่เฝ้าร้านนะครับนายจ้างผิดมาตรา 9นะครับของพรกการมาจากการทำงานคนต่างด้าวครับ
ขายของอยู่นี่ขายของ
ตรงไหนครับ แล้วลูกจ้างมีใบทำงานไหมครับ ใบอนุญาตทำงานมีไหมครับลูกจ้าง
เป็นน้อง
มีใบอนุญาตทำงานไหมครับลูกจ้าง
กำลังดำเนินอยู่
ถ้ากำลังไม่ทำงานอยู่ผิดมาตรา 8ของพรกการมาจากการทำงานของบุคคลต่างด้าวนะครับ ครับผม ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
ไม่มันมีแล้วครับผมทำเสร็จ
ทั้ง เอามาโชว์ครับ เอามาโชว์ครับ น้อง น้องน้อง
ไม่ผมจะเอาบัตร
ให้น้องให้ป่าก็หยิบให้
ไปลาด
ความร้องทุกข์ ร้องทุกข์ผิดนายจ้างตามมาตรา 9ด้วยนะครับ มีอีกหลายร้าน โอเคครับเดี๋ยวผมตามไปที่สน.นะครับขอบคุณมากครับ ไป เฮ้ยจะไปแล้วรถก็จอดอยู่นู่น <laughs> รถจอดอยู่นู่น รถจอดอยู่อีกที่หนึ่งสับสน สับสนนะครับว่ารถจอดอยู่นะที่ก็วันนี้นะครับได้ไป2ร้านกว่าจะได้นี่ก็ ต้องต่อสู้กับตำรวจหลายยกเหมือนกันนะครับ ต่อสู้ กันไม่ใช่ต่อสู้กับต่างด้าวอย่างเดียวนะครับต้องต่อสู้กับตำรวจด้วยนะครับกว่าจะได้แต่ละเคส ตำรวจไปจับเสร็จก็พยายามที่จะไล่พี่โอมกลับนะครับ พี่โอมบอกว่าพี่โอมไม่กลับตราบใดที่พี่โอมยังไม่ได้เลขคดีนะครับพี่โอมก็ไม่กลับต่อให้เช้าพี่โอมไม่กลับก็ไม่กลับครับพี่โอมบอกกับตำรวจไปอย่างนี้
ไปตามตำรวจถึงที่สน.
ใช่
จนตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุ
ใช่
แล้วก็ต้องลากตำรวจไปที่
สน.อีก แถมตำรวจไล่กู กลับบ้านกูบอกไม่กลับ ถ้าเกิดตราบใดว่าคดียังไม่เสร็จและยังไม่ได้คดีก็ไม่กลับ
จะเห็นผู้ต้องหาเข้าห้อง
จนกว่าจะเห็นผู้ต้องหาเข้าห้องขัง
ได้หมายเลขคดีมีสองอย่างใช่ไหมที่ต้องได้ให้ได้
ใช่ ใช่ <laughs> ครับผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เลยครับ